สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะทรงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลย คลิปนี้ตาอัดวันที่ตาเปลี่ยนโลโก้ช่องนะคะ เป็นโลโก้เดียวกันหมดเลย แต่ว่าสีพื้นหลังเหมือนช่องเดิม เขียวอ่อน เขียวเข้มชมพูนะคะทุกคน <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกคนที่เติบโตมาด้วยกัน จับมือกันมาด้วยกัน แล้วก็ support ตาอยู่เสมอเลย รักทุกคนเสมอเลยนะคะ โอเค จริงๆตาใช้สำหรับนี้กับการที่ตาอ่านแบบเห็นหน้าไปเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้อยากใช้อีกนะคะ เอามาใช้กับไพ่อยากเล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องราวของใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ของเจนออสตินนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ วันนี้ตาไม่ได้เอาตัวอักษรกับตัวเลขมาเล่นนะทุกคน แต่ว่าเรามาดูกันเลยนะคะ Welcome to ไพ่อยากเล่าค่ะ EP อะไรละ EP 5 แล้วใช่ไหม EP 5 แล้วค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของใคร ถ้าคนที่มา support ตาอยู่เสมอเลย ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่อยากเล่าเริ่มได้เลยค่ะ โอเค ตาขออนุญาต ขยับพี่ไพ่สักครู่นะคะ ตารู้สึกว่าในอดีต เดี๋ยวค่อยตั้งหัวข้อแป๊บหนึ่งนะทุกคน ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะแบบ โฟกัสกับ บางสิ่งบางอย่างที่แบบ สังคมเขาบอกว่า คุณจะต้องมีวินัยมากๆนะ คุณจะต้องประสบความสำเร็จนะ คุณจะต้องมีเงินเท่านี้นะ ถ้าคุณจะเกษียณคุณต้องมีเงินเท่านี้นะ คือในอดีตตารู้สึกถึง คนที่ ขมักเขม้นไล่ล่า ความสำเร็จหรือไม่ก็ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่แบบ คุณจะต้องเป็น The Emperor ให้ได้ โดยการที่แบบทำทุกอย่าง บางทีอ่ะคุณทำมากๆอะค่ะ แล้วร่างกายมันไม่ไหวอะไรแบบเนี้ย ในอดีตนะ ในอดีตของคุณอาจจะแบบ คุณตาเมื่อวันที่แล้วอะไรเงี้ย ยังอยู่ในโหมดของการไล่ล่าหรือว่าอยู่ในโหมดของการขมักเขม้นมีวินัยมากๆนะคะ แต่ ตอนนี้ ตาเห็นว่าพลังงานของคุณนะสมดุลแล้ว โอเค อุ๊ย เดี๋ยวนะทุกคน นมข้นหวานมันติดหน้าน้องตา <laughs> ตาแอบไปชงกาแฟมาแล้วนมข้นหวานเอามือไปป้าย เอานิ้วไปป้ายหน้าแน่เลยอ่ะ โอเคต่อค่ะ ตาจะบอกเลยนะ การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงกำลังเกิดขึ้นกับคนที่มาดู ไพ่อยากเล่า EP นี้นะคะ ชีวิตของ คนที่เข้ามาดูกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นไปในทิศทางที่ดี คราวนี้เนี่ย ตาจะบอกว่า ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่า เมื่อไหร่ฉันจะได้รับอิสระ เมื่อไหร่ฉันจะแบบ ได้หลุดออกจากบางอย่าง ตาจะบอกว่า ถ้าวันเนี้ยเราคิดว่าเรายังไม่หลุด แต่เราอะ ไม่ต้องรอให้มันหลุด แต่เราหลุดออกมาจากมันได้เลย ตาคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ ตาเข้าใจว่าทุกคนมีปัญหาต่างกัน และ การที่ เราเช่นนะคะ การที่เราไป support บางคน แต่เขาไม่เห็นคุณค่า แต่เราเลือกที่จะ support โดยการที่เราบอกว่าเราเป็น ลูก เราเป็นแม่ เราเป็นพ่อ เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแปลว่าเราเลือก พอเราเลือกแล้วอะค่ะ แต่เราดันทุกข์กับมัน ถ้าสมมุตินะ บางคนแบบต้อง support เรื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอนุญาตให้เกิดถูกไหม วิธีการก็คือไปโฟกัสอย่างอื่น ถ้าเราต้องให้เขา ยังไงเราก็ต้องให้เขา เราก็ต้องไปโฟกัสที่ โอเค ฉันมี ความสามารถที่จะให้เขาได้ อันนี้ตาพูดก่อนสำหรับบางคนที่แบบว่า มันยังไม่เห็นอิสระเลย มันยังไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ อันดับแรกเริ่มจากความคิดของเรา แล้วการกระทำมันจะค่อยๆเปลี่ยน ชีวิตถ้าเรามองแต่ด้านที่ไม่ดี เราจะไม่เคยเห็นด้านที่มันดีเลย เพราะว่าเลนส์เรามีแค่เนี้ย มุมมองเรามีแค่เนี้ยนะคะ คราวนี้ ตำแหน่งตัวตนของคนที่เข้ามาดูอ่ะ คุณ มีเซนส์ บางคนเป็นหมอดู บางคนเป็นคนที่ชอบดูดวง หรือคุณ มีสัญชาตญาณที่คุณรู้สึกว่ามันแม่นอ่ะ มันใช่ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงด้วย เช่น เอาเรื่องง่ายๆ คุณรู้สึกว่า จะมีคนคนหนึ่งอ่ะ คนที่คุณแบบคุยอยู่หรืออะไรเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างนะ คนเนี้ยต้องมาแน่เลยวันเนี้ย แล้วเขาก็มาจริงหรือคุณคิดถึงใคร คนนั้นติดต่อมา ตัวตนของคุณ มีความเป็นผู้ให้สูงมาก ใจดีมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีอะไร สภาพแวดล้อมนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูเลยนะคะ พลังงาน energy ของคุณคือ ไม่มีอะไรที่ มันจะเป็น defect อะ ของคนที่เข้ามาดูแล้ว เพราะคุณปล่อยให้มันเป็น freedom หรือปล่อยให้มันเป็นอิสระ ปล่อยให้มันเป็น the fool ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ตาขอดูตัวตนเพิ่มเติมหน่อย ตัวตนของ โอ้เอาอดีตก่อน อดีตเพิ่มเติมนะคะ 2 ใบก็พอ อดีตอะ เคยมีคนเอาเปรียบคุณเรื่องเงิน หรือไม่ก็ คิดว่าคุณแบบ ยอมเขาอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ไม่เป็นไรยอมได้ แต่ ยิ่งคุณยอมอะ คนที่มาหาผลประโยชน์จากคุณก็จะเยอะขึ้น หมายความว่า เรายอมได้ไหม ได้ แต่มันไม่ใช่กับทุกคน ถ้าคุณยอมเหมือนคนที่แบบมีคนมาขอยืมเงินใช่ไหมคะ แล้วคุณให้ยืมอ่ะ คุณจะดึงดูด คนมาขอยืมเงินมากขึ้น เช่นบางคนน่ะ ไม่อยากให้ใครยืมเงินเลย กลัวจะมีคนมายืมไหม อย่างเงี้ยค่ะ ความกลัวไปดึงดูดมา ให้คนมายืมเงิน เป็นต้น ณ อดีตนะ คุณค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เป็นไร ใครทำอะไรกับคุณก็ได้ ฉันยอมหมด ฉันโอเคหมด แต่จริงๆไม่โอเค คราวนี้มาดูตัวตนเพิ่มเติม เห็นไหม ทุกอย่างก้าวข้ามได้ ทุกอย่าง ไปข้างหน้า ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ คุณเก่งมากเลยอะ ตาเชื่อว่า คนที่เข้ามาดูต้องหน้าเด็ก กว่าอายุ เพราะพลังงานของคุณน่ะ คนที่จะหน้าเด็กกว่าอายุเนี่ย นะคะ มีไม่กี่ข้อหรอก แต่ที่ตาจำได้ก็คือ เขาไม่คิดลบ คิดในด้านดี แต่ไม่ใช่แฟนตาซีหรือว่าโลกสวยนะ แต่ เสียเวลาเปลือง energy ไปคิดลบ ไปคิดบวกดีกว่า หรือมองให้มันบวก ต่อมา ตารู้สึกว่าคุณมีความเป็นโอโซ จิตวิญญาณ เก่าแก่ ลงมาเล่น บทบาทสมมุติบนโลกนี้บ่อยแล้ว ฟังสนุกสนุกไปนะคะ ทุกคนฟังเป็นนิทาน แล้ว ตาออกมาดีกว่า แล้วก็คุณจะยิ่งแบบ ตื่นรู้หรือ มีใบหน้าที่เด็ก เพราะว่าคุณตื่นรู้เร็วนั่นแหละนะคะ มี wisdom มีภูมิปัญญา แล้วก็ไม่ได้คิดร้ายต่อคนอื่น ไม่ได้แบบปล่อยให้สังคมพาไป แต่ไปด้วยจิตวิญญาณตัวเอง ไปด้วย ภูมิปัญญาข้างในตัว ขอดูโจ๊กเกอร์ โคตรเข้มแข็ง ตาชอบไพ่สำรับนี้มากเลย ตอนแรกอะคิดว่าอ่านยากแน่เลยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยดีตรงที่ว่าเขามี2ใบใน1ใบ2ใบใน1ใบ ถึงแม้คุณจะเจอกับเรื่องที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ แต่คุณคือคนที่มีจิตวิญญาณของความเข้มแข็ง ไม่กลัว และเอาชนะชีวิตอะ ได้ง่ายขึ้น เก่งขึ้น เริ่มใหม่ ทุกการล้ม คุณจะลุกขึ้นมาใหม่แบบไฉไลกว่าเดิม นะคะ มาดูกัน สิ่งที่คิด เห็นไหม 3 ดาบ 3 ถ้วย ควีน ดาบ ความคิดบางอย่าง ที่ส่งผลต่อตัวของ คนที่เข้ามาดูตาลืม <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลงวันนี้ มันมีบางอย่างอะ มันมีบางอย่างที่3ดาบอีกแล้วอะ ที่คุณรู้ ว่ามันคืออะไร แล้วคุณกำลังแก้มันอยู่ มี2แบบนะคะ 1 คุณกำลังแก้มันอยู่ 2 คุณเพิกเฉย ถ้าคุณเพิกเฉย แล้วฝังมันกบไว้ มันจะผุดขึ้นมาให้แก้ ความคิดบางอย่างที่เป็น3ดาบนะ ไม่ว่าจะต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น นะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อน หรือคนที่เนี่ยคน ไม่ว่าคุณจะดูช่องใดๆอะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้คุณฉุกคิดหรือว่าปิ๊งแวบขึ้นมาได้ว่ามันคืออะไรวะ ที่ฉันติดอยู่ แล้วเดี๋ยวคุณจะแก้มันได้ คุณคือควีนดาบนะคะ ตาขอดูพื้นดวงเพิ่มเติม โห คน <laughs> ไพ่อยากเล่า EP นี้คือแบบ ต่อสู้ดิ้นรน มีการโดนเบรกบางอย่างในชีวิต มีการบังคับให้ บางคนน่ะมีการป่วยไหม ป่วยแบบ ป่วยหนักๆมาก่อนเลยอะค่ะ หรือมันมีจุดพลิกจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบบ ดื้อกับมันแล้วอะคือแต่ก่อนคุณดื้อมาก คุณไม่เชื่อ คุณไม่ยอม คุณ ต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเอง คนอื่นเขา จะทำกับคุณไม่ดี ถามว่าคุณคิดไหม คุณก็จะคิดแหละ แต่คุณจะเอาคนที่เขาว่าคุณน่ะ มาเป็นแรงผลักดันตัวเองไปข้างหน้า นะคะ แล้วส่วนใหญ่คุณประสบความสำเร็จไม่ได้ด้วยคนอื่นด้วย คุณประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง เหมือน ตาก็ดื้อเหมือนกัน หางานหาด้วยตัวเองไม่ให้ใครฝาก ไม่อยากเป็นแบบตอนนั้นนะคะ ไม่อยากเป็นบุญคุณกับใคร ไม่อยากให้ใครมาพูด ตาเป็นอย่างนั้นอะ ตารู้สึกว่าตามีความสามารถ ไม่ต้องให้คนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดื้อมาก คุณอาจจะคล้ายๆตาตรงที่ว่า ฉันจะไปเอง ฉันจะตัดสินใจเอง จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จะเจ็บ จะนิ่ง จะ เกิดอะไรขึ้นล้มลุกคลุกคลาน คุณไม่สน แต่ฉันจะไปทางที่ฉันเลือกเองนะคะ โอเค ตาขอดูหน่อยสิ่งในอนาคตอันใกล้จะเกิดอะไรขึ้นกับ คน EP นี้ค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอะ เนี่ย 5 ดาบ 8 ถ้วย เดอะมูน ชัดเลย ตาบอกก่อนนะ ความยุติธรรมเนี่ย 1 คือคนที่อยู่ใน ชั้นศาล เช่นนะคะ มีปากมีเสียงไปทะเลาะกับใคร ไม่ลงตัว เอกสารไม่ลงตัว เดี๋ยวคุณจะได้รับการช่วยเหลือ 6 เหรียญนะ ที่ตาเห็นบทสรุป และสิ่งที่คุณจะต้องพยายาม เคลียร์ให้ได้ คือความกังวล ความกลัว ในใจ ว่า กลัวจะ ไม่ผ่าน กลัวจะไม่ได้ไป กลัวจะไม่ได้งาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเอกสารนะคะ Justice เนี่ย เกี่ยวกับเอกสาร เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเครียดอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณกดดัน คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ชนะ วิธีที่เราจะดึงดูด สิ่งที่ดีกว่า ภาวะ ปัจจุบัน ที่สมมติบางคนน่ะอาจจะมีความกังวลบางเรื่องอยู่นะคะ ก็คือปล่อย ทำอะไรไม่ได้เราก็ปล่อย ไม่ต้องเสียเวลาไปทะเลาะกับใคร คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือ ให้ได้ผ่านเรื่องนี้ไป แต่คุณจะต้องดูอารมณ์ของตัวเองว่า8ดาบคือความเครียด สิ่งที่คนที่เข้ามาดูบล็อกมันอยู่ คุณบล็อกสิ่งที่มันดี คือจะมีคนมา support คุณ มาช่วยเหลือคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอะค่ะ แต่ว่าคุณเครียดไปก่อน คุณบล็อกมันไปก่อน คุณรู้สึกว่า มันจะรอดเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ อะไรเงี้ยค่ะ ปล่อย Play game นะคะ หมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ คุณเจอเรื่องอะไร แต่ คุณพยายามที่จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย มันต้องมีวันของเรา เราไม่เป็นไรหรอก เธอทำได้หรือว่าใดๆ มันจะผ่านไป ง่ายกว่าที่คุณคิด คุณกำลังจะได้เดินหันหลังจากความกลัว ไม่สนใจ คนที่ทะเลาะพูดไม่ดี ทำให้คุณบั่นทอน ใครที่ทำให้คุณเป็นแปดดาบ คุณจะไม่แคร์ไม่สน คุณจะชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรอยู่หลัง justice จะไม่มีแปดดาบ ไม่มีอะไรอยู่หลังผ้าม่านนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมสมดุลนะคะ ไพ่ของการให้และการรับเนี่ย 6 เหรียญนะ มาดู The Wheel of Fortune ค่ะ ขอขยาย2ใบ เห็นไหม จะมีคนมาช่วยคุณ จริงๆ แต่คุณจะรู้สึกว่า มันจะมีไหม มันจะชีวิตจะดีขึ้นไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย 10ถ้วยอะ เรื่องอะไรไม่รู้ 10ถ้วยเกี่ยวกับครอบครัวไหม จะเกิดเนี่ยวงล้อมันพลิกแล้วอะ สมมติถ้าคุณอยู่ในความเครียดอยู่ คุณวิตกกังวล บางคนเป็นแพนิคหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยว มันจะมีคนมาช่วย เช่น ถ้าต้องไปขึ้นศาล ทนายก็จะดี เพื่อนที่มา support ก็จะดี จะได้จบ ได้รับการช่วยเหลือจบเลยคดี 2 ถ้าไม่ใช่เรื่องของเอกสารคดีความใดๆ เอกสารบางอย่าง เช่นเอาง่ายๆ บางคนอยากออกจากงาน กลัวไม่ได้ออก เดี๋ยวจะมีคนคอยช่วยเหลือ คุณแค่ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดี แล้วก็ยืนยันว่า ฉันไม่กลับไปทำงานกับเธอแล้วนะโว้ย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลืออยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ถ้าตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเรา เราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าใครรองาน อย่าเพิ่งผิดหวังไปก่อน คุณยังมีความหวังอยู่ คุณจะโดนผลักดัน โดยใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพดีๆนะคะ ให้คุณได้งานไปทำกับเพื่อน เพื่อนแนะนำบริษัทนี้ จะเป็นวงล้อเนี่ย ตาขยายแล้วก็คือ The Wheel Fortune เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอเรื่องที่ดี มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมคะ แต่ตาเห็นว่าคุณเจอเรื่องที่ไม่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะพลิก จากไม่ดีกลายเป็นดีกว่าเดิม เพราะว่าคุณปล่อยมันได้แล้ว เป็น The Fool ที่แท้จริงนะคะ ทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณควรทำตรงนั้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีคนมา support เอง ตาขอดู คนที่เกี่ยวข้องกับคุณ เนี่ยมี Queen ไม้เท้ากับ The Empress เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหนื่อย คุณเหนื่อย แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณแบบไปมีปัญหาด้วยตัวของคุณเอง แต่เป็นครอบครัวค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เหนื่อยกับเรื่องนี้หน่อย แต่เดี๋ยวมันจะมีการแบบ คือถ้าคุณจะต้องทำอะไรอ่ะ คุณเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในระดับที่สูงแล้วอะค่ะ หมายถึงว่าตัวตนนะ พอคุณคิดบวกเป็น คุณอยู่ในคลื่นของความบวกอะค่ะ ไม่ใช่หัวร้อนพร้อมบวกนะ อยู่ในคลื่นของความบวกๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะดึงดูดคนมา support อันนี้คือเรื่องจริง เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติถ้ามีคนนึงเนี่ยไปขายของอยู่ในหลืบซอกซอยที่มันลึกมากๆเลย เคยเห็นไหมคะ แต่เขาขายดีมาก เพราะพลังงานในตัวเขามันไปดึงดูดลูกค้าเหมือนกัน พลังงานในตัวของคนที่เข้ามาดู EP นี้จะไปดึงดูดให้เรื่องที่คุณเจอหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มาช่วย support คุณ แล้วคุณก็ไปช่วย support เขาแต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แน่นอนค่ะ โอเค ว้าว The Sun เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้7อ๋อ นี้7ไม้เท้า ต่อสู้ ลึกๆ คุณรู้อยู่แล้วนี่ ว่าคุณเป็น The Sun ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จ้ะ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ เนี่ย จะยิงตรงจุด แก้ปัญหาตรงจุดเร็วรวดเร็ว แล้วก็มีคนมาช่วย ไม่ต้องกังวลเลยทุกคนเดือดซันออกมา กดกระดิ่งแบบเบาๆ ปัญหาครั้งนี้ได้รับการคลี่คลายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไปเจอกับสิ่งที่มันประสบความสำเร็จแฮปปี้ดีดาแน่นอน เอา The Sun มาไว้ตรงนี้ มีความสุข บทสรุปมีคนช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ คุณหรือคนของคุณแค่นั้นเลย 6 เหรียญคืออะไรคะ เนี่ย ได้เริ่มเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของการทรัพย์สินนะ ได้กลับมานะคะ ได้เอากลับมาเป็นของคุณ เป็นของครอบครัว สู้จนชนะแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ตาขออวยพรให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับเรื่องอะไร เดี๋ยวคุณจะผ่านไป เหมือนที่คุณเคยผ่านมานะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็ดูหน่อยว่าคุณยึดติดกับอะไรที่มันไม่สมควรยึดติดไหม ก็เรื่องง่ายๆก็คือว่ายังรออยู่ไหมนะ ยังยึดติดอยู่กับเวลาไหมนะ ยึดติดกับอะไรเท่ากับกำลังดูถูก potential หรือศักยภาพของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนไพ่อยากเล่า EP นี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณคือความเป็นไปได้ที่ไม่มีลิมิต ไม่มีขีดจำกัดนั่นเองค่ะ ที่ไพ่ Oracle อยากแนะนำว่าอะไรคะหมายเลข 47 โอเค 13 19 วางใจ ปล่อยวาง แล้วก็คุณจะเดินไปถึง ไม่ได้เดินด้วยวิ่งนะคะ 1 คือวิ่ง แล้วมีคน support ให้คุณวิ่งด้วย ไปถึงเส้นทางที่เป็นเส้นชัยนะคะ ถ้าคุณเลือกทางไม่ดี เดี๋ยว คุณจะเลือกทางที่ถูกต้องแน่นอน ก็ดูสัญญาณ ดูสิ่งที่คุณได้เจอต่อวัน ส่วนใหญ่นะ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่ง higher self ของคุณนะคะ ทุกๆคนเลย เขาคุยกับ ทุกพวกเราอะตลอดเวลา แต่เราอะไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะมีปิ๊งแวบ ได้รับสาร ได้รับข้อความบางอย่าง ให้เดิน หรือว่าเลือก ถนนของคุณไปถูกเส้นถูกทางแน่นอนค่ะ แล้วก็ปล่อยจอย ปล่อยใจ ยืดหยุ่นเฉย เขาเรียกว่าอะไรอะ ยืดตัว เหมือนโดนบังคับให้ไปออกกำลังกาย หมายความว่า ทุกอย่างมันเป็นไปได้ แค่คุณไม่ไปยึดมัน ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ใช้ชีวิตแบบเป็นเดอะซันนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนไพ่อยากเล่า EP 5 ค่ะ หัวข้อคืออะไร การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงกำลังเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ